กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก็ตอนนี้ท่านอยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี แรกนะครับที่จะมาสุ่ม เกียร์คริสต์มาสนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ จะมีจะให้สุ่มตู้คริสต์มาสนะครับ ก็จะหมดตอนสี่ทุ่มวันนี้แล้วนะครับ ก็ไม่รีรอครับจัดไปเลยครับ กระดิ่งก็ไม่จำกัดครับเราต้องการเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างน้อยขอสัก สามอันนะครับ ห้าดาวเกลือนะครับห้าดาวเกลืออีกอันหนึ่งนะครับหกดาวเกลือครับ อ่าเทียนคริสต์มาสออกเฉยเลยนะครับ โคตรแจ่มเปิดมาไอดีแรกก็ จัดซะแล้วนะครับก็ต่อเลยครับหกดาวเกลือนะครับ อ่ากระดิ่งหกดาวครับแต่ค่า ลดแร่น้อยมากเลยนะครับดังนั้นเราไม่ต้องการนะครับ ก็ถือว่ายัง ถือว่ายังไม่ได้กระดิ่งแล้วกันนะครับ ว่าค่าลดแร่มันต่ำเกินไปก็ มีโอกาสที่จะไม่ได้ใช้สูงนะครับ ต่ำกว่าสามอีกนะครับ สองจุดแปด เองนะครับ อ่าสำหรับชิ้นแรกก็เป็นคาถานะครับ ห้าดาวเกลือครับห้าดาวเกลืออ่าคาถาออกอีกอันนะครับ หกดาวเกลือครับ คาถาอีกอันนึงครับ ก็รอบนี้คาถาออกสามอันนะครับ ก็รอบสุดท้ายนะครับ ขอกระดิ่งครับยังไม่ได้กระดิ่งเลยนะเนี่ย ขอเป็นห้าดาวนะครับขอเป็นห้าดาว หกดาวเกลือนะครับกระดิ่งอ๋อค่าอันนี้สูงมากเลยนะครับถือว่าได้มาแล้วอันนึงนะครับ ลดแร่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โคตรดีนะครับ คาถานะครับ ห้าดาวเกลือครับห้าดาวเกลือหกดาวเกลือ ก็ถือว่าได้กระดิ่งมาเพียงแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ แต่ก็คุ้มอยู่นะครับได้เทียนคริสต์มาสมาเนาะ ก็มียี่สิบตัวก็ จัดราวแสงไปสักสองรอบนะครับ ขอราวแสงคริสต์มาสนะครับเพราะว่ามันต้องอีกปีเอ้ยอีกปีหนึ่งมันจะมาแล้ว เอาค้างเอาแล้ว แดเนียลเกลือนะครับรอบนี้ ขอเปาแสงนะครับ รอบนี้ จะออกไหมเนี่ยนะครับ อ่าไม่ออกนะแต่ก็ได้แปดดาวสองตัวเลยเนาะ ก็ไปต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองกันเลยละกันนะครับ ก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองเลยละกันนะครับ อันนี้กระดิ่งไม่ต้องการเยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าก็มีแต่ของปีที่แล้วอยู่นะครับ ไม่ต้องการใช้เยอะแต่ก็ต้องการอยู่ดีนะครับ ก็มีอยู่แปดร้อยเพชรก็จัดไปครับ เจ็ดดาวออกยิ่งดีครับ ทั้งกระดิ่งทั้งเจ็ดดาว หกดาวเกลือไปก่อนเลยนะครับคาถา หนึ่งอันนะครับ หกดาวเกลือครับหกไอ้ห้าดาวเกลือนะครับหกดาวเกลือครับอ่า ชิ้นที่สองของคลิปนี้นะครับ เป็น ของประดับต้นไม้คริสต์มาสนะครับช่องท้ายเนาะอันนี้ก็มีค่าลดแรกก็ดีมากเลยนะครับ มีหลบ skill มีต้าน skill ครบเลยนะครับ ก็ได้มาชิ้นที่สองของคลิปนี้แล้วนะครับ ต่อเลยครับ เจ็ดดาวออกเลยแล้ววันนี้ดวงมานะครับ ขออีกสักอันนะครับอ่าได้เสื้อคริสต์มาสหกดาวนะครับ ห้าดาวเกลือนะครับ กางเกง นะครับ ก็แล้วก็คาถาหกดาวครับ อ่ากระดิ่งห้าดาวมาแล้วนะครับ คาถาห้าดาวค่าตันนะครับเราไม่ต้องการนะเราต้องการหกดาวค่าตันเนาะ ก็เลยอีกสองรอบครับจัดไปครับ ขอเจ็ดดาวอีกสักอีกสักชิ้นนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ อ่าดาบดำนะครับก็หกดาวเกลือห้าดาวเกลือนะครับห้าดาวเกลือ คาถาคริสต์มาสนะครับหกดาว กระเป๋าก็เกลือนะครับ เสื้อคริสต์มาสหกดาวนะครับ ก็รอบนี้ไม่ได้กระดิ่งเนาะรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายก็ขอเจ็ดดาวหรือกระดิ่งก็ได้นะครับ ได้หมดเลยเนาะ ห้าดาวเกลือห้าดาวเกลือคาถานะครับ คาถาห้าดาว กระดิ่งออกอีกหนึ่งนะครับ ห้าดาวเกลือห้าดาวเกลือนะครับก็ได้รอบนี้ได้กระดิ่งหนึ่งคาถาหนึ่งครับ ไอดีนี้ยังไม่มีบาวแสงครับก็ แถมอีกสองเหมือนกันนะครับ ขอบาวแสงเน้นๆนะครับ ได้มาก็ไม่ต้องรอปีหน้าแล้วเนาะ อ่าโหนี่ เกลือนะครับเกลืออีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งก็ขอเบาแสงเลยนะครับเบาแสงเบาแสงคริสต์มาสไปเลยนะครับ ออกไหมอ๋อไม่ออกนะครับก็ ก็ไปต่อกันที่ ไอ ดี ที่สามเลยแล้วกันนะครับ ก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สามเลยแล้วกันนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ได้ ดาวแสงไปแล้วนะครับตั๋วก็เหลืออยู่เจ็ดสิบเลยนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะครับก็รอไปสุ่มตู้ ส่งท้ายปีเก่านะครับ ก็มาสุ่มตู้คริสต์มาสกันเลยนะครับก็มีอยู่หกร้อยเพชรนะครับก็จัดได้สามรอบครับ อันนี้ขอกระดิ่งเน้นๆเลยครับต้องการเยอะมากเลยครับ คาถาอันแรกนะครับ ห้าดาวเกลือครับ ห้าดาวเกลือห้าดาวเกลืออีกแล้วนะครับ กางเกงคริสต์มาสนะครับ กระดิ่งค่า สี่จุดสี่ ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ก็ได้มาอันหนึ่งแล้วนะครับ เราต้องการเยอะมากๆเลยครับ แต่ออกเจ็ดดาวให้ยิ่งดีเลยครับ แต่กระดิ่งก็ขอเยอะๆนะครับอ่ากระดิ่งชิ้นที่สองนะครับ ห้าดาวเกลือครับ หกดาวเกลือ คาถาคริสต์มาสนะครับแล้วก็ห้าดาวเกลือ ห้าดาวเกลือนะครับก็ได้กระดิ่งมาหนึ่งคาถาหนึ่งครับ แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ จะได้กระดิ่งสักกี่ชิ้นครับ ขอกระดิ่งขอกระดิ่งเน้นๆครับอ้าว เจ็ดดาวมาอีกแล้วนะครับ คือชิ้นที่สามของคลิปนี้เลยนะครับได้ทุก ไอ ดี ครับโอ้โห ไอ ดี หลักไม่ออกเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าเศร้านะครับอ่ากระดิ่งออกอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตำราวิชัยยุทธก็ของเกลือนะครับ หกดาวเกลือครับ กระดิ่งอีกหนึ่งนะครับสองชิ้นแล้วนะครับห้าดาวเกลือครับ ก็ออกเจ็ดดาวอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ดวงโคตรดีเลยนะครับอะไรโคตรดี ก็ ไหนไหนไอดีนี้ก็ได้ เบาแสงคริสต์มาสมาแล้วนะครับก็จะรีวิวสักหน่อยเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับความสามารถเนาะจะเป็นตัวบินนะครับ แล้วก็มีฟื้นพลังก็ เมื่อตายนะครับก็จะมีโอกาสสูงนะครับที่จะ ฟื้นคืนชีพมานะครับแล้วก็มีพลังชีวิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill ที่หนึ่งก็เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอัตราหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราหลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหมาะมากสำหรับตัวบินสายแทงนะครับ ส่วน skill hyper นะครับจะเป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักเนาะ แล้วก็อัญเชิญตุ๊กตา เอ่อไอตุ๊กตากวางเรนเดียร์นั่นแหละครับเนาะ แล้วก็คุ้มกัน พายุทอร์นาโดก็ ป่วนดีนะป่วนดีสำหรับเกียร์ก็เกียร์ฟรีนะครับ แล้วก็มีเจ็ดดาวเป็นหมวกของเลียวนาร์ดนะครับ เอาผมเอาค่ารถแร่เนาะ เกียร์ช่วงหน้าก็เป็นค้อนฟรีนะครับ อันนี้ก็เกียร์แจกฟรีมาแล้วน่าจะจะได้ค่า ไอ ความเร็วเคลื่อนที่เนาะ ทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ แร่ที่ใช้ นะครับจะอยู่ที่พันห้าร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็ ลด ลดไปสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็จะมีบัฟของเดือนนี้เป็น ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลดแร่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ น่าจะอยู่สักประมาณเก้าร้อยกว่านะครับ ก็ไปลองในด่านกันเลยนะครับ จะติดสตันดีไหมนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเป็นลองกับตัวพวกอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าลองกับตัวใน ด่าน stage หลักกลับไปเล่นใน พี วี พี มันก็ต้องคนละอย่างกันอยู่แล้วนะครับ มาลองกันที่ด่านนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาตัวภาคพื้นไปตัวหนึ่งนะครับ จะได้ ไม่โดนตีป้อมแตกก่อนนะครับ อ่าอยู่ที่แปดร้อยนะ ไม่ใช่เก้าร้อยเนาะ อ่าปิด auto ไปครับ ก็ใส่เกียร์ความเร็วเคลื่อนที่ก็ค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ ไม่ช้าจนเกินไปเนาะ อ่ายังไม่ออก skill เลยนะครับ ตีธรรมดาอย่างเดียวอยู่เลยนะครับตอนนี้ อ่าถึงหน้าป้อมแล้วนะครับ ก็ยังไม่ใช้ skill เลยนะครับ อ่าใช้ เป็น skill หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นใช้กล่องของขวัญเนาะ ยังไม่ใช้ skill เลยนะครับ skill กวางเรนเดียร์ยังไม่ออกเลยนะครับเนี่ย ยังไม่เห็นกวางเรนเดียร์สักตัวเลยนะครับ เอ๊ะ skill กวางเรนเดียร์จะไม่ออกจริงเหรอครับเนี่ย มันควรจะออกได้แล้วอ๋อนี่ครับออกมาแล้วนะครับแต่ว่า ไอตัวฝั่งศัตรูก็ตายหมดแล้วนะครับก็ไม่ยังไม่ได้เห็นเลยนะครับ ลองด่านยากกว่านี้สักหน่อยละกันนะ อันนี้น่าจะง่ายไปเนาะ เอาเป็น ลองสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบละกันนะครับ น่าจะพอไหวอยู่นะครับสำหรับภาคพื้น คิดว่าน่าจะไหวนะครับ อืมออก skill ไหมนะครับยังไม่ออกเลยนะครับ ติดตาม ดาวแสงตัวเดียวเลยนะครับ อัตราใช้ skill น่าจะน้อยไปนะครับ อัตราใช้ skill ยังน้อย อัตราใช้ skill น่าจะน้อยนะครับ ใส่เป็นกระเป๋าปีกดำเนาะอ้านี่ครับ stun หลายตัวอยู่นะครับ อ่ากวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์ก็รู้สึกจะตายไวหน่อยนะครับเนี่ย ถ้าใช้ skill รัวๆน่าจะ stun ได้ ยาวๆอยู่เลยนะครับนี่ครับยังไม่เดินเลยครับ อ่าเดินครับอ้าว stun อีกแล้วนะครับ stun ก็ยังไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใช้รถติดรัวๆก็ไม่ได้เดินนั่นเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ก็เดี๋ยวจะมาลองเทส ว่าตัวบินตัวไหนจะฆ่า บาวแสงได้ง่ายละกันนะครับ ก็สำหรับตัวแรกนะครับ จะเป็น มูลผีจีนนะครับก็ เกียร์เป็นคาถาแซลลี่ช่องหน้านะครับช่องกลางจะเป็น เสื้อคริสต์มาสนะครับแล้วก็ช่องหลังเป็นกระเป๋าปีกดำเนาะ แต่ผมว่าก็น่าจะฆ่ายากนะครับ สำหรับ คนละเอ่อเขาเรียกว่ายังไงครับ คนละสายนะครับ สาย สายธาตุธรรมดากับธาตุพิเศษมันก็คนละอย่างกันนะครับ คิดว่าน่าจะฆ่ายากนะครับ อ่าตอนนี้เป็น ภาพกราฟิกสูงแล้วนะครับจะไม่ยืน ยืนซ้อนกันจะไม่หายนะครับก็จะมาดูนะว่า ถ้าตัวมูลผีจีนมีเยอะจะฆ่าได้ไหมนะครับ เออ จะไม่ใช้โล่นะไม่ใช้ไอเทมเลยนะครับ อ่าฟื้นพลังไปแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้โดนแช่ไปเนาะ อ่าเยอะแล้วนะครับ เยอะแล้วยังไม่ตายเลยนะครับ ก็มูลผีจีนฆ่าบาวแสงถือว่า ถือว่ายากมากเลยนะครับอ่านี่นะครับกันพายุนะครับ อ่าตายไปแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะโดนไอเทมมาเยอะเหมือนกันเนาะ ก็นี่ครับมีโคตรเยอะเลยนะครับตอนนี้มูลผีจีน นะครับตรงกองนี้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าก็ยังฆ่าไม่ได้นะครับ อ่านี่นะครับมาตรงนี้กันเลยนะครับ ก็ตีค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วนะครับแต่ว่าก็ ไม่ตายสักทีนะครับ แต่ก็นะครับเล่นหนึ่งหนึ่ง มันก็ มันก็ไม่ค่อยแสดงประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับ เราต้องมันเกมนี้มันเป็นเกมเล่นเป็นทีมเนาะ ก็ป้อมจะแตกอยู่แล้วนะครับก็ มูลผีจีนฆ่าไม่ค่อยดีนะครับ ฆ่ายากนะครับ ตัวที่สองกันเลยนะจะเป็น เป็นท่าเดียวกันเลยนะครับ บอสหมอผีนะครับหมอผี ก็ เกียร์ช่องหน้าเป็นกำไลของชุนลีนะครับช่องกลางเป็นเสื้อของชุนลีนะครับ ช่องหลังเป็นเหล้าลงเตรียมเนาะ ก็ถ้าเดียวกันก็น่าจะฆ่ายากอยู่พอตัวนะครับแต่น่าจะ น่าจะง่ายกว่า อีอันนี้ มูลผีจีนนะครับเพราะว่าเป็นท่าเดียวกันเนาะ อ๋อผมเผลอกดออโต้ไปนะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมเห็นแร่มนะครับเอง ก็ตอนนี้อยู่หน้าป้อมเลยนะครับ อ่าโดน item ไปก็เลย ตายนะครับ อ่าโดน stun ด้วยนะครับ โดน stun หน้าป้อมไปเลยนะครับ อ่าโดนพายุนะครับ ก็จะไม่ใช้ ไม่ใช้จรวดแล้วก็ไม่ใช้ item นะครับ อืมบอส บอสหมอผีก็ เดินช้านะครับแล้วก็โดน stun ด้วยนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับฆ่ายากนะครับ ฆ่ายากเหมือนกันเลยนะครับ เพราะไม่ค่อยต่างกับมูลผีจีนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะผมก็จะ ลองกับ เฉพาะของ ไอ ดี ตัวเองนะครับก็ เท่ามีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ก็ตัวต่อมาก็จะเป็นมูลธนูนะครับ ช่องหน้าจะเป็นธนูนะครับแล้วก็ช่องกลางเป็น หมวกปีกเมฆนะครับช่องหลังก็เป็นแหวน แหวนปีกเมฆนะครับก็ เน้นตีไปนะครับ ผมว่าก็คงไม่ค่อยต่างอะไรกับตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับที่จริงผมว่าอยากกด auto มากเลยนะจะได้ไวๆหน่อยนะ แต่เราก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายนะครับ ว่ามันจะโดน missile ยิงตายนะครับ เราเรียกจรวดนั่นแหละครับดีแล้วจะเรียกสวยหรูไปทำไมเนี่ยว่าไม่เข้าใจตัวเอง อยู่ๆก็อยากเรียก missile เฉยเลยนะครับ จรวดไปนั่นแหละครับดีแล้ว ก็รู้สึก ก็ตายยากอยู่ดีนะครับ ขี่ขึ้นรัวๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ ตายยากอยู่ดีนะครับ อืมออกตัวมาพอๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็สามตัวนะครับอันนี้ก็ยืนซ้อนกันก็น่าจะมีสามตัวนะครับ อ๋อเพราะมันตายด้วยนะครับก็เลยมีจำนวนน้อยเนาะ โอ้เป็นตัวที่โคตรต่างเลยนะครับโดนสายพลังตีก็ ตายห่าครับ ก็ เป็นตัวที่ไม่ดีสุดๆแล้วนะครับโอ้โหโดนตี โดนตีตายง่ายเกินนะครับ ตัวต่อมาครับเป็น มูลตุ๊กตาหิมะนะครับช่องแรกก็จะเป็นคาถาคริสต์มาสเนาะช่องกลางเป็นรองเท้ารถแร่ครับ ช่องหลังเป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะครับ ก็เป็นท่าชนะทางเนาะ เพราะ น่าจะฆ่าง่ายเลยครับเพราะว่า damage สามเท่าเนาะ ก็จัดไปครับ อ่า เคลื่อนที่อย่างไวนะครับ อ่า skill ไปครับไม่พลาดด้วยนะครับ ดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับ ตายง่ายไหมอ่า skill พลาดนะครับ เพราะโดนขี้ด้วยนะครับ โดนตีขี้ด้วยเนาะ ตอนนี้โดนสองต่อหนึ่งแล้วนะครับ อ่าสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ไกลเนาะ อ่าตายไปแล้วนะครับ ถือว่าฆ่าได้ดีนะครับ เพราะว่าก็ด้วยเป็นตัวที่ชนะทางเนาะ อ่าตายอีกแล้วนะครับ ก็ เป็นตัวที่ฆ่าง่ายเลยนะครับ ว่าเป็นตัวชนะทางด้วยแหละนะครับ ก็ เป็นตัวแก้ที่ดีนะครับ สำหรับปลาไฟมันก็ป่วนอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ สี่ ไอ ดี เดี๋ยวดูสักแป๊บนะครับ ดีที่หนึ่ง ดีที่สองนะครับ สาม สี่ โอเคครับ ครบแล้วครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปสุ่มกาชา ไอ ดี เฮ้ยไม่ใช่นะครับ คลิปสุ่มกาชา คริสต์มาสนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้วเนาะ ก็ Happy New Year กันทุกคนเลยนะครับสำหรับ คนที่คิดจะสุ่มกาชาก็ขอให้ได้ตัวที่ต้องการนะครับสำหรับคนที่สุ่มไปแล้วแล้วไม่ได้ก็เสียใจ เสียใจด้วยนะครับ ก็ปีหน้าค่อยเอาใหม่เนาะ หรือว่า หรือว่าเอ่อ ว่าไงดีอะ เอ้ยช่างมันครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะก็สำหรับคนที่ได้ก็ดีใจด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ก็ Happy New Year อีกรอบนะครับ บ๊ายบาย